ห้องน้ำรั่วซึมแต่หาจุดรั่วไม่เจอทำไงดี จุดรั่วซึมที่ไหลมาตามใต้คานนี้ทำเอาเจ้าของบ้านเครียดอยู่หลายเดือนค่ะ วันที่ฝนไปสำรวจก็ต้องบอกว่างานนี้ไม่ง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำไหลหยดติ๋งๆแบบนี้มาจากท่อน้ำดีแน่นอน แต่พอขึ้นไปสำรวจห้องด้านบนก็พบว่านี่มันห้องน้ำหรือห้องนอนกันแน่ เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากๆค่ะ จุดรั่วต้องมาจากท่อน้ำดีเส้นไหนสักเส้นในห้องนี้แหละ แต่มันจะอยู่ตรงไหนล่ะ ห้องกว้างสักขนาดนี้ ฝนก็ใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มีไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทอร์โมสแกน เครื่องตรวจหาเส้นท่อประปาในผนัง เครื่องฟังเสียงน้ำรั่วก็มา มีเครื่องมือเท่าไหร่ งัดมาใช้ให้หมดละค่ะงานนี้ ก่อนเริ่มลงมือสกัดกระเบื้องก็ทำการคลุมพลาสติก คลุมชักโครกอ่างอาบน้ำ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าควรจะคลุมพลาสติกกันฝุ่นให้ดี เวลาลูกค้าทำความสะอาดก็จะง่าย และจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วย จากนั้นก็มาหาจุดน้ำรั่วกันค่ะ ตอนแรกก็คิดว่างานนี้จะไม่ยากนะคะ มีคราบน้ำอยู่ตีนผนัง ดูจากหน้างานแล้วแนวท่อน่าจะเดินด้านล่างตามท่อสีขาวนี้ พอสกัดกระเบื้องแผ่นแรกไม่เจอค่ะ แสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้แล้ว มีรอยคราบน้ำจากตีนผนังก็จริง แต่โซนนี้ไม่น่าจะมีท่อน้ำดีเลย ถามลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าไม่น่ามีท่อน้ำดีแถวนี้แน่นอน แต่พอใช้เครื่องสแกนท่อน้ำก็พบว่ามีท่ออยู่ตรงผนังตรงนี้จริงๆค่ะ เสียงมันดังอยู่บริเวณนี้แหละ เครื่องตรวจจับท่อเจอค่ะ จากนั้นเอาเครื่องฟังเสียงน้ำรั่วมาฟัง ก็ได้ยินเสียงฉีดน้ำเบาๆอยู่ด้านหลังผนังกระเบื้องด้วย แม้ไม่คิดว่าตรงนี้จะมีท่อน้ำดี แต่ก็ต้องลองสกัดดูค่ะ พอสกัดกระเบื้องแผ่นแรกก็เจอตาน้ำเลยค่ะ แสดงว่ามาถูกทาง บางทีงานซ่อมแซมแบบนี้ก็ unseen จริงๆค่ะ ไม่น่ามีก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะเพื่อนๆ พอสกัดต่อไปก็พบว่ามีท่อน้ำดีที่ไม่ได้ใช้งานอยู่จริงๆค่ะ ตัวเจ้าของบ้านเองก็ยังไม่ทราบเลยว่ามีท่อน้ำดีอยู่ตรงนี้ เหมือนช่างวางท่อผิดตำแหน่งแล้วไม่ได้เอาออกก็เลยปิดฝาท่อเอาไว้ สุดท้ายก็หาจุดรั่วจนเจอค่ะ เป็นรูแบบนี้เลย ถึงตรงนี้ก็ง่ายแล้วค่ะทำการตัดต่อซ่อมรูรั่วให้เรียบร้อย แล้วก็มาทำการปูกระเบื้องได้เลยสำหรับห้องน้ำฝนแนะนำให้เพื่อนๆเลือกปูนกาวดีๆหน่อยนะคะ เพราะมันมีความชื้นสูง ถ้าแรงยึดเกาะน้อย มันจะหลุดร่อนได้ง่าย โดยงานนี้ฝนใช้ปูนกาวของ sikatile 350 ค่ะ เป็นปูนกาวที่เหนียวติดหนึบมาก มีแรงยึดเกาะสูง ปาดลื่น เนื้อละเอียด ใช้งานง่าย ถ้าสำหรับห้องน้ำโดยเฉพาะงานปูกระเบื้องบนระบบกันซึม แนะนำตัวนี้ค่ะ มาดูวิธีปูกระเบื้องเก็บงานกันค่ะ ให้ผสมปูนกาว sikatile 350 กับน้ำปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นปาดปูนกาวลงบนผนังสำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่แบบนี้ ให้ปาดปูนกาวลงหลังกระเบื้องด้วยนะคะ จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็แปะกระเบื้องไปที่ผนังได้เลย ใช้ค้อนยางเคาะปรับระดับหลังกระเบื้อง ใส่กิ๊บล็อกปรับระดับให้เรียบร้อย ในส่วนของพื้นและรอยต่อของผนังให้ทากันซึมด้วยนะคะ หลังจากปูนกาวแห้งแล้วก็ทำการยาแนวให้เรียบร้อย หลังจากนี้ก็จะเป็นงานเก็บทำความสะอาดส่งพื้นที่ให้กับเจ้าของบ้านค่ะ จากนั้นก็ทำการตรวจสอบจุดที่น้ำรั่วซึมใต้คานด้านล่างอีกครั้ง ก็ไม่พบน้ำรั่วแล้วค่ะ ก็เป็นอันจบงานซ่อมแซมน้ำรั่วของวันนี้แล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ